สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้พ่อพลจะพาสองแม่ลูกไปอาบน้ำมูลกันนะคะ คุณแม่ดาวรุ่งขอแวะกินต้นกล้วยก่อน ดูลูกชายไปก่อนแล้วแม่ดาวรุ่งเอ้ย ลูกชายไปก่อนแล้วนั่นแหม่ ไปเร็ว ลูกชายหล่าไปก่อนแล้วนู่น เอาไซล่ะ เอาไปไหนแล้ว เดินนำหน้าแม่ไปแล้วแม่ขอกินอ้อยก่อน ไปอาบน้ำกลับมาค่อยกิน นู่นนะคะ เพชรมงคลเดินนำหน้าแม่ไปแล้ว เพชรมงคลไปกินหญ้าก่อนครับ ขอกินหญ้าก่อนครับผม เพชรมงคล เพชรมงคลกินหญ้าอยู่นะครับ ขอกินหญ้าก่อนครับ โอ้เด็กน้อยชอบกินหญ้านะ ชอบกินหญ้าน้อยๆเล็กๆนะดูค่ะ ยังไม่อยากไปอาบน้ำเลยเด้อ อยากกินหญ้าอยู่เด้อ คุณแม่ดาวรุ่ง สตาร์ทเครื่องแล้วพ่อพลขึ้นบนหัว เพชรมงคล มาเด้อมาเด้อ เพชรมงคลเอ้ย ไปเร็วไปเร็ว โอ้ยทั้งอยากกินทั้งอยากไป โอ้ยเลนแล้วเลนแล้ว เอายันบ่ทันแม่ ยันบ่ทันแม่ครับ โอ้ยันบ่ทันยันบ่ทัน ขอกินหญ้าก่อนนะครับ เด็กน้อยร่าเริงค่ะ ร่าเริงมากได้ออกจากบ้าน ดีใจค่ะ ดีใจดีใจ ขอถูก่อน ผมขอถูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอาบน้ำ ลมแรงนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็ลมแรงอยู่ ยังขอถูต้นไม้อยู่นะครับ มันคัน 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 ขอถูเนมันคัน โอ้ยไปแล้ว วิ่งตามแม่แล้ววิ่งตามแม่นะ เอ๊ะเจอใครอยู่ตรงนั้นเนาะเจอแล้วค่ะแม่จ๋าเจอแล้วค่ะ เจอพี่งามโอ้พี่งามมาอยู่คนเดียวนี่เองกับแม่วาดนะคะ นู่นแม่วาดอยู่ต้นนู้น ทักทายกันแล้วค่ะเจอกันทักทายกันแล้ว โอ้พี่งามมาอยู่ก็ไม่เรียกน้องมาด้วยเลย สงสัยพี่งามไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ แต่น้องเพชรยังไม่ได้อาบน้ำเลยดูค่ะ ก็ทักทายกันก่อน พูดคุยกันก่อนนะ ก็ทักทายพูดคุยกันก่อนนะครับโอ้ดูค่ะดูค่ะ รู้สึกว่าจะชวนกันหรือเปล่า จะชวนกันไปหรือเปล่าเนาะ โอ้โหขอเล่นกับพี่งามก่อน ดูพี่งามพี่งามไม่อยากให้น้องไป พี่งามไม่อยากให้น้องไปค่ะ เอา พี่งามไม่อยากให้น้องไป ยังอยากเล่นกับน้องน้องก็ยังไม่อยากไป เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนลูกโอ้ยเล่นกันแป๊บเดียว เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ให้พี่งามอยู่ตรงนี้ก่อน มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว แม่ไปแล้วนู่นแม่ไปแล้วนู่นแม่ไปแล้วนะ เอาเร็วพ่อพลเรียกแล้วพ่อพลเรียกแล้ว <laughs> ยังอยากเล่นด้วยกันอยู่ ยังอยากเล่นน้ำกันอยู่เอาเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อนแม่รอแล้วเร็ว เรียกลูกชายไม่ไปเด้อบัดนี้ ลูกชายติดพี่แล้ว ไม่อยากไปแล้วติดพี่แล้ว ไม่อยากไปแล้วฮะ ดูค่ะ ไม่อยากไปอยากเล่นอยู่กับพี่งามดูสิคะ ดูสิคะ ว้าไม่อยากไปค่ะไม่อยากไป ไปแล้วค่ะ ต้องให้แม่มาเอา <laughs> เรียกไม่ไปต้องให้แม่ดาวรุ่งมารับเออเด็กน้อย อยากเล่นกับพี่งามนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกลับมาก่อนนะ นะพี่งามรออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวเพชรมงคลไปอาบน้ำก่อนนะนะพี่งาม พี่งามก็โอ้โหอยากเล่นกับน้องเหมือนกันนะพี่งามนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมานะพี่งามนะ เพชรมงคลไปอาบน้ำก่อนเด้อ เพราะว่าพี่งามอาบน้ำมาแล้ว ไม่ไปแล้ว ดูค่ะแม่ดาวรุ่งไปแล้วนะ พอพล เอาเร็วเร็วเร็ว แม่ไปแล้วเร็ว แม่ไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูตามไม่ทันแม่ ไปแล้วค่ะบัดนี้ สตาร์ทเลยค่ะ4x100ไปแล้ว <laughs> 4x100ค่ะ ไปแล้ว นำแม่ว่าหันแล้ววันนี้นั่นแม่เขาบ่ทานั่น เอ้าเป็นจังได แม่เขาบ่ทานั่นน่ะ อยากเล่นกับพี่งามอยู่นั่นนั่น นั่น <laughs> 4x100 4x100ไปเลยค่ะ ว่าแล้ว ดูมีการหยุดชะงักอยากเล่นกับพี่งามนะ หยุดชะงักก่อน โอ้สงสัยจะบอกว่าเดี๋ยวกลับมานะพี่งามนะไปอาบน้ำก่อนนะ <laughs> ตามตูดแม่เลยค่ะ เอายังสงสัยยังสงสัย ยังสงสัยอยู่ ไปต่อแล้ว <laughs> โอ้ยขอกินหญ้าก่อนเด้อ อร่อยไหมครับ ตาอ้วนแซ่บบ่ ตูดใครเนาะ ดูมือน้อยๆค่ะ มือน้อยๆ เล่มกินหญ้าหน่อยๆ แซ่บบ่ละ โอ้แซ่บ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  หญ้าตรงนี้มาผ่านทีไรต้องพากันกินทุกทีนะคะ สงสัยสีแสบสีหวานบ่หญ้าหมองนี้ ตาอ้วนชอบหญ้าแห้งๆ <laughs> โอ้มันแสบแม่นบ่ มันแซ่บแม่นบ่ แม่ดาวรุ่งเจอหญ้าแล้ว ค่อยๆลง ค่อยๆลง ดูเด็กน้อยค่ะ ดึงกินหญ้าแห้งๆ แห้งแล้งแล้วเนาะ ไม่มีหญ้ากินแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ เขาจะทำนาแล้ว ต่อไปก็คงไม่ได้มาตามทุ่งหญ้าแล้วนะ ถ้าเขาทำนาเนี่ย
เรากินลูกอมหินไปก่อน
<laughs> ดูแม่ดาวรุ่ง แซ่บบอ คุณแม่แซ่บบอ ดูตาอ้วนเสีย ตาอ้วน แห้งๆก็อร่อย
หญ้ามันแก่
หญ้าแก่จะหวานเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ ผมขอกินหญ้าแห้งๆก่อนนะครับ